ตอนนี้อยู่ในบูธของ Toyota นะครับในงานของ Big Motor Sale ปี 2024 นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่ารถเด็ดๆในงานเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับรวมถึงนะครับดีลพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถภายในงาน Big Motor Sale นะครับในบูธของ Toyota จะมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับในงานเนี่ยมีรถแบบดีลพิเศษมากมายเลยนะครับคันแรกที่เราจะพาดูกันเนี่ยคือเป็นดอกเบี้ย 0% ก่อนนะในดอกเบี้ย 0% เนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ Toyota Veloz นะครับคันนี้เนี่ยเราได้ดอกเบี้ย 0% นะครับ ได้ประกันภัยชั้น 1 จาก PHYD ด้วยนะ ต้องซื้อรถภายใน 31 สิงหานี้เท่านั้นนะครับ ซึ่ง 0% เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ มี Yaris Ativ Yaris 5 ประตูนะครับ แล้วก็ Toyota Veloz นะ อันนี้เนี่ยเป็นดอกเบี้ย 0% แล้วก็มีรถที่ไม่เป็นดอกเบี้ยราคาพิเศษนะครับ ไม่ถึง 1% นะครับ ก็มี Corolla Cross Revo นะครับ แล้วก็ Fortuner นะครับ สามารถเข้ามาจองกันในงานได้เลยนะ ถือว่าเป็นดีลที่พิเศษจริงๆนะครับ รถทุกคันที่จองในงานเนี่ยได้รับประกันภัยชั้น 1 จาก PHYD ฟรี 1 ปีด้วยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นดีลที่พิเศษจากทาง Toyota Motor ประเทศไทยครับ เราอยู่กับ Hilux Revo GR Sport ที่มีความสำคัญกับ Toyota มากนะ คันนี้นี่ถือว่าเป็น key model เลยณเวลานี้ของ Toyota เลยนะครับ คันนี้เนี่ยไม่ใช่ GR Sport ธรรมดา เป็น Hilux Revo GR Sport ที่แข่งใน Asia Cross Rally ปี 2024 นะ สภาพเนี่ยก็จะมีร่องรอยการแข่งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยหิน รอยกิ่งไม้รอยที่มันแบบมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาให้เราเห็นว่าบรรยากาศการแข่งขันเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวสินจะพาดูรถที่สินชอบมากเลยนะ นี่คือ Hilux Champ นะครับ คันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรถที่ต่อเติมนะครับทำเป็นธุรกิจ SME ก็ได้นะ แต่หลายคนเนี่ยซื้อไปก็เอาไปเขาเรียกว่าเป็นรถเลโก้ที่แบบไปปรับจูนกันได้แบบหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นออฟโรดนะหรือว่า racing แบบคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเขาแต่งเป็นแบบ racing นะครับแต่งโดยอาร์โต้นะโอ้โหคันนี้นี่สวยงามจริงๆนะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 5,500 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมแล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเขาแต่งให้เพื่อนๆดูกันนะว่าเขาสามารถ modify เป็นรถแบบ racing นะหน้าตาเขาออกมาเป็นยังไง คันนี้แต่งเต็มมากเป็นเบาะคาร์บอนนะครับฝากระโปรงหน้าคาร์บอนโอ้โหต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าจัดเต็มมากแล้วก็ใส่ของเนี่ยไม่ได้เป็นใส่ของราคาแบบนี่เลยนะคันนี้เขาใส่ของแพงมากล้อ Rotiform อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากๆครับใครที่สนใจนะครับรถโตโยต้าทุกรุ่นนะเข้ามาดูกันในงาน Big Motor Sale ได้นะครับมีให้ดูครบทุกรุ่นเลยจริงๆดีลจบเหมือนยกโชว์รูมมาตั้งไว้ในงานเลยนะครับ เดี๋ยวสินจะพาไปดูเบื้องหลังกันนะครับว่าสินไลฟ์เนี่ยบรรยากาศการไลฟ์บรรยากาศการทำงานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับโอเค
แต่ว่าที่สำคัญตอนนี้มายืนอยู่ตรงกลางกระโดดว้ามากับเราด้วย
มาแล้วครับ
นี่ครับผมนะฮะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสินครับผมจาก
พี่สินครับ
SINASSADA ครับผม
คุณสินอัศดาสวัสดี
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัส
ครับกู
ับ
ดีครับ
รูรถ
คันนี้นี่
GR Sport ของเราด้วย
เท่มาก
ประทับใจมากเลยนะ
อันนี้คือเอาไปขับจริงใช่ไหมครับพี่
ครับเอ้ยคันนี้เป็นแรลลี่ครับผมแต่ว่าที่เราไปขับจริงคือรุ่น
ที่อันนี้คือ
GR Sport
แต่ว่าร่องรอยเนี่ยอันนี้คือขับจริงมา
ใช่ อันนี้เป็นรถที่แข่งเอเชียและ Cross Rally มาปี 2024 อันนี้แข่งจริง
โว้ คุณครับเขาคงไม่ได้เอาไปเล่นๆแล้วจนไปทำมาเป็นรอยเอาไม้มีดขีดหรอกครับคุณ
มันมีรถบางคันแต่งเก่าไงฮะ
ครับผมไม่มี
เรา ไม่แน่ใจอันนี้คือเอาไปแข่งจริงเลย
อันนี้คันนี้เป็นคนที่แข่งจริง
แข่งจริง
แล้วก็เอามาโชว์
ใช่ครับ มาโชว์ในงาน Big Motor Sale ปี 2024 ครับ
ครับผม
ความเจ๋งของ Hilux Revo GR Sport ปี 2024อ่ะคือเขา
ครับ ครับ
คือ
เขาได้ inspiration การออกแบบมาจากรถ
ครับ
Dakar Rally ครับผม
ดาก้าแรลลี่
ใช่
รายการแข่งระดับโลก
ใช่แล้วคันนี้เนี่ยโอ้โหขับข้ามทะเลทรายขับ
ครับผม
นี่
ข้ามประเทศแบบโอ้โหคันนี้สุดยอดจริงๆ
คือคนขับต้องอึดด้วยรถ
ใช่
แต่คนขับอึดไม่เท่าไหร่รถต้องอึดสุด
แล้วทะเลทรายนะ
ใช่ใช่
มันร้อนมาก
ๆร้อนมาก
ร้อนมากพี่คือ
ถ้าผ่านได้นี่คือโอเคแล้ว
คือทุกอย่างจบเลย
ใช่ใช่เขาบอกว่า Hilux Revo เนี่ยเป็นรถที่ไม่พาคุณไปตายที่ไหนแน่นอนครับพี่คันนี้เนี่ยนะคือทุกอย่างเนี่ยจะออกแนว mechanic ไม่ได้
ครับ
ครับ
ออกแบบไฟฟ้าจ๋าขนาดนั้นนะครับเพราะว่าโตโยต้าเนี่ยเขาคำนึงถึงการใช้งานหลากหลายรูปแบบครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใช้งานแบบเกษตรกรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับรวมถึง
ครับ
private use ใช้เป็นรถ โดยสารส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปใช้เป็นออฟโรดที่แบบคนรักกีฬาออฟโรดเนี่ยก็เอาไปโมกันได้คือเล่นได้หลายอย่างมากคันนี้
ครับ คือ ขับโตโยต้าอุ่นใจ
ครับอุ่นใจ
อุ่นใจอุ่นใจ
ไปเสียจังหวัดไหนก็มีอู่ซ่อม
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่เครือข่าย
ถูกป่ะอะไรหาง่าย
ใช่เขาบอกว่าโตโยต้าเนี่ยเครือข่ายอะไรเนี่ยเขามีทั่วประเทศเลยใ
ครับ
ใช่
ช้ที่ไหนก็ มีที่รองรับที่จะซ่อมบำรุงจริง
บางทีเราไม่รู้พี่
Hilux Revo เนี่ยเขาบอกว่า GR Sport เอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยคือช่วงล่างแบบ monotube พี่ monotube เนี่ยจะทนแบบแรงซับที่มันแบบแรงๆนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าถึกทนทุกสภาพถนนเลย
ครับ
รวมถึงตัวล้อเนี่ยตัวยางที่ให้มาพี่รอบนี้ให้เป็นยาง ขอบ 17 นิ้วมาใช่ไหมแล้วก็ใส่ยาง
ครับ
all terrain ของ BF Goodrich มา
เนี่ยกำลังถาม
อ๋อใส่เอาทะเลมาด้วย
อันนี้ถึกมาก
อยู่เลยว่า พี่แล้วถ้ารถลุยๆอย่างงี้ต้องยางต้อง all terrain ไหม
ใช่ใส่ all terrain มาเลยแล้วก็ดิสเบรก4ล้อด้วย
ใช่ไหม ว้าว
หลายคนแบบขับ Revo complain เยอะว่าให้ดิสเบรกให้ดรัมเบรกด้านหลังมาใช่ไหม
ครับ ครับ
รอบนี้เขาให้ดิสเบรก4ล้อเลย
คาลิปเปอร์เบรกสีแดงไหม
สีแดงพี่
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
คาลิปเปอร์เบรกก็จะเป็นคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแต่คันนี้เป็นคันแข่งก็จะเปลี่ยนเบรกกันนิดนึง
อันนี้เขาจะมีโม อันนี้เขาปรับมีการปรับแต่งมาใ
เบรกสปอร์ต
ใช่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 
ช่
แต่เท่มากพี่เท่มาก
แต่ดูหน้าแล้วเขาได้อารมณ์นะ
นะครับ ได้อารมณ์
อารมณ์
นะฮะเห็นแล้วเกิดลมเลย
แล้วไม่แล้วความเท่อะ
ครับ
ร่องรอย
ใช่ก็นี่ไง
แห่งชัยชนะ
มันมีรอย
คือผมชอบมากเวลาที่แบบว่ารถเอาไปแข่งจริงแล้วมาตั้งโชว์อะเพราะเราจะเห็นร่องรอยที่มันเกิดขึ้นในการใช้งานจริง
คันนี้เป็น wide tread นะครับด้านหน้าเนี่ยขยายฐานล้อ
ครับ
145มิลลิเมตรด้านหลังขยายฐานล้ออีก
โอ้
155 มิลลิเมตรเครื่องยน้ต์เป็น
โอ
2GD
ครับ
แต่มีการปรับจูนในเรื่องของแรงม้านะครับ เป็น 224 แรงม้า แรงบิดเป็น 550 นิวตันเมตร
224แรงม้าแล้ว
0ถึง100นะพี่ torque 550 แล้วอยากจะบอกว่า0ถึง100คันนี้ไม่ถึง
torque เท่าไหร่ครับ torque 500โอเค
10 วิ ไปลองมาแล้ว
ครับ
แรงโคตรๆแล้วก็มีระบบการขับเคลื่อนนะ หลากหลายรูปแบบเลยมี
ครับ
2 ล้อหลังนะ 4 ล้อ 4 high 4 low
ครับ
แบบรองรับทุกรูปแบบการขับขี่ เวลาเราไปไหนเนี่ยอุ่นใจเลยสุดยอด
ถ้ารถราคาขนาดนี้ torque 500เหลือๆ
สบายมาดูจากภายนอกกันก่อนนะฮะพี่สินครับผมนะฮะเป็นยังไงบ้างนะ
ครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าตัว
ครับผม
GR Sport เนี่ยมันรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึกมันดูอุ๊ยดุดันดูวัยรุ่นไปจังเลย
ครับ
อยากให้รถเนี่ยมาดูมีภูมิฐานหน่อย
ครับผม
คันนี้ตอบโจทย์
คันนี้เครื่องยนต์
ผมชอบสีมากเลยนะสีขาวๆแล้วมันมีมัน metallic อ่ะ
ดีไซน์ มันนี่ไม่ขาวมุกขาวมุก
มันจะมีใส่ประกายลงไป
สวย
อันนี้
หน่อย
ใช่
มันจะให้ความเป็นภูมิฐานเนี่ยพี่เฮ้ยเบาะหลังเขานั่งสบายมากเลยนะนี
นั่งสบาย
บาย
่ผมนั่งอยู่ในตำแหน่งที่พี่โอ๊ตขับนะ
ปกติคุณเอาแต่ขับไงวันนี้คุณได้นั่งไง
เฮ้ยผมไปนั่งที่ออสเตรเลียมาเหมือนกัน
เป็นยังไง
นั่งดีมากอ๋อ
อ๋อพี่นั่งข้างหลังด้วย
ใช่ผมโดยสารด้านหลังครับเพราะว่าในรถเนี่ยต้องนั่ง
โอ้
สลับกันขับ
นักข่าว 4คน นักข่าว4คนแล้วก็มีสัมภาระนักข่าวด้วยนะ
แล้วก็สลับกันขับเงี้ยครับ
โอ้โหพี่ใช่ครับสลับกันขับ้
โอ
อยากจะบอกว่า feeling สุดยอดมาก
ครับ คุณโอ๊ตเคยสลับกับใครขับไหมฮะ
ผมเคยสลับแต่ไม่ได้ขับครับ
หน้าจอเขาว่า
ก็สลับกันนั่งแต่ว่าอยู่ที่ว่านั่งตรงไหนตอนนั้นเอง
อ๋อบางทีแบบอยากนั่งหน้าชมวิวกว้างๆ
ใช่ฮะ
บางทีก็อยากนั่งหลังสบายหลับๆไปอ๋อ
แล้วแต่
แล้วก็การเก็บเสียงบนรถเนี่ยทำได้ดีมากๆใช่เก็บเสียงดีมาก
เก็บเสียงนี่ดี เวลาขับรถไปฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันได้อารมณ์นะ
ใช่สุดยอด
เฮ้ยพี่แต่ paddle shift โคตรดีเลยว่ะ
มากผมชอบมาก
แล้ว
ดีคันนี้เนี่ย Legender เนี่ยเป็นเครื่อง 2.8 2GD ครับผม
ครับ
ครับ
204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะไปไหนเนี่ยสบายแน่นอนรวมถึงมี
โอ้ พอๆกับสปอร์ตคันนั้นเลย
เท่ากันเลยครับผมเป็นเครื่องเดียวกันเลยแล้วก็
เท่ากันเลย
มีระบบขับเคลื่อนให้เลือกด้วยเป็นขับ
ครับ
2 ขับ 4 ก็คือใครที่แบบต้องเข้าสวนลุยป่าอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าไม่อยากได้กระบะไง
อืม
ครับ
ต้องโดยสารครอบครัวหรือว่าอยากพาครอบครัวไปในต่อเติมเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับคนในครอบครัวก็เอา
ครับ
Fortuner ไป
คันนี้
ไฟหน้าสวยมากเลย
ไฟหน้าสวยดีเป็น Full LED แบบ Dual Projector
เนี่ย
นี่
เปิดมา
เปิดปุ๊บมี Daytime Running Light ไงมัน่ใส่มาแล้วสวยมาก
เต็มๆสวย ใช
พร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential ด้วย
โอ้สวย
ใช่แล้วเวลา
แบบเป็นไฟเลี้ยววิ่ง
วิ่งฟลิปปริบปริบนะฮะ
ใช่ดูแพงมาก
ส่วนล้อ รถคันนี้นี่เป็น Choco Truck
นี่
ชื่อเขา Choco Truck
ครับ
โดยคุณอ๋อมแอม Chocoholic นะครับ
ครับผม
เป็นทั้งคาเฟ่
ครับ
และเขาก็สอนทำเวิร์กช็อปครับ
มีคาเฟ่ ตลกเล่นตรงไหนฮะ
ช็อกโกแลต เนี่ยตรงนี้เลยครับผมนะฮะ
อ๋อครับผมอ๋อคนละคาเฟ่
ลองก่อนไหมฮะ ครับผมนะฮะ
ครับผมโทษทีฮะโทษที
คนละอันกันอ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาบอกนะฮะแล้วก็มาตอบโจทย์นะครับ
ครับ
mobile นะครับ business ทุกรูปแบบหน่อยดีกว่านะฮะอ่ะคุณศิลป์บอกหน่อยดีกว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม มาแล้วมาแล้วอะไรฮะ
คันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเลโก้ครับผมเป็น Hilux Champ นะจริงๆคันนี้เนี่ยซื้อไปเนี่ยมี option มีรุ่นย่อยของเขาเนี่ยแล้วเกิดเราเจาะจริงๆนะมีประมาณ 10 กว่ารุ่นย่อยเลยเยอะมากมีทั้งฐานล้อสั้นฐานล้อยาวเครื่องเบนซินเครื่องดีเซล
ครับผม นี่ ครับ
คือเรียกว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนซื้อเลย
ปรับเอนได้ปรับเอนได้
ผมชอบตรงนี้
ยังไงฮะ
มัน custom ได้หมดเลย
custom ได้
แล้วที่เราชอบยังไงแล้วแต่มี
ครับ
ใช่
เลือกเยอะยิ่งมีเลือกเยอะผู้บริโภคอย่างผมก็
สบาย
สนุกไงถูกไหมเอาไปเลือกกัน
สบายใช่
บางคนนี่ทำตู้ไว้สองอัน ตู้วันนี้อยากจะไปสไตล์นี้ยกตู้นี้ออกแล้วเอาตู้
ครับ เอามาสลับ
ใหม่ใส่ได้เลย
นี้ใส่
เหมือน
สลับได้เลย
รถเลโก้เลย
ใช่
ขึ้นไปดูหน่อยคุณโรสเผื่อคุณโรสอยาก
ได้เลยฮะได้เลยได้เลยพี่พูดสรรพคุณต่อได้เลย
คันนี้นี่เป็นเหมือนคาเฟ่นะพี่นะ
สรรพคุณมา ครับ
ดูหน้าตาเหมือนเป็นคาเฟ่ที่ได้รางวัลมาใช่ไหมแล้วเขาขายจริงๆด้วย ทำให้แบบ
นี่
เขาต้องเรียกว่าต่อยอดธุรกิจ SME ได้อย่างเต็มที่เลยคืออันนี้เป็น mobile business เลยนะใครที่แบบว่าต้องทำธุรกิจมี mobile business อะรถคันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยที่
เจ กมีโกโก้อะไรบ้างเจกฮะ
หนูเรียกเจกไปแดกร้านอื่นไปลูกไป ไป
แต่งตัวเข้ากับชุดธีมของ
ชุด
นะเข้า
ร้านเขาเลยนะ
ตีผมเข้ากับงาน
เลยนะ อ๋
เข้ากับงานเขาเลย
มันจะไปเจกอะไรรถวัยรุ่นขนาดนี้พี่
อ ครับผม
ไม่ดูน่ารักเลยอ่ะ
เฮม
นึกว่าเจกมาขายโกโก้
ปะโถ
อ่ะแล้วก็นอกจากนี้
ต่อยอดเขาเรียกว่าต่อยอดธุรกิจ SME ได้ครับถือว่าเราเปิดร้านอาหารอยู่แล้วต้องการทำ
ครับ
mobile business เงี้ยก็ซื้อ Hilux Champ ไปเนี่ยไปต่อยอดทางธุรกิจได้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นอีกเจ๋งหนึ่งนอกนั้นเนี่ยเท่านั้นเนี่ยยังไม่พอนะใครที่แบบติดตามพวก ขับ Hilux Champ อยู่เนี่ยจะเจอว่ารถเนี่ยไปเป็นรถออฟโรดเป็น
ครับ
private use บ้างนะครับหรือว่าจะใช้เป็นรถแข่งทางเรียบอะไรอย่างเงี้ยไปต่อยอดในเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตกันด้วย
แล้วคนเห็นรู้สึกว่า นี่มันแคบใช่ป่ะ
ใช่
จริงๆที่ผมยืนอยู่นี่คือครึ่งเดียวของกระบะนะ
ฮะ
มันเปิดประตูทะลุได้พี่
ไหน
นี่
คุณเปิดตัวล็อกก่อนฮะ
ยกนิดนึงพี่
นี่
โอ้ทะลุไปฝั่งนู้น
เฮ้ย
ทะลุไปอีกฝั่ง
เฮ้ย
ไป
หนึ่ง
เป็นยังไงฝั่งนู้นเป็นไง
เฮ้ยนี่เจ๋งมากนี่เจ๋งมาก
อีกฝั่งหนึ่งเป็นที่เอาไว้เวิร์กช็อปทำโกโก้
ฝั่งนู้นอ่ะ อ๋อ
นี่อีกฝั่งหนึ่งมีนี่
นะครับคือเราทำได้2งานนี่แหละก็เลยได้รับ นะฮะ
น่าสนใจน่าสนใจ
การชิงชนะเลิศแล้วก็ได้ถือว่าเป็นแชมป์ด้วย
ใช่ใช่
ของเรานะครับในการออกแบบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่แบบว่าเป็นเหมือนรางวัลแบบความคิดสร้างสรรค์เลยนะ
นะฮะ ปัญญาปันสุขเขาให้เลยแชมป์ไง
สามารถ อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วติด
อย่างนี้แหละ นะครับ
lighting นี่เหมือนร้านค้าจริงๆเลย
จริงเหมือนร้าน
ใช่
ชอบมากเลยนะ
ค้าเลย
เนี่ยถ้าเกิดทำป้ายไฟนิดนึงนะใช่เลย
ได้เลย
ใช่เลยสวยเลยสวยเลยสวยเลย
ได้เลย จริงๆทำเป็นสตูถ่ายงานยังได้นะพี่
เฟี้ยวเลย
นะฮะ
mobile
จริง
studio
เอาล่ะ
เวลาแบบขับไปถนน
จริง เวิร์กช็อปกล้องเงี้ยสบายเลยโอ้โห
เวิร์กช็อป สบายนะครับ
เยี่ยมมาก
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
ไปตั้งเก้าอี้ด้านนู้นได้เลย
เป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศการทำงานวันนี้นะครับโอ้โหนี่วันนี้เขาแจกหนักมากเลยนะคูปอง 2,000 บาทใครที่ดูไลฟ์เนี่ยสแกน QR code กันพันสิทธิ์สงสัยสแกนกันฉ่ำเลยนะได้สิทธิพิเศษกันทั่วหน้าเลยจริงๆนะครับรวมถึงความสนุกสนานของการไลฟ์ครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้มาไลฟ์ในครั้งนี้นะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณโอกาสจากทาง Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะครับที่ให้สิทธิ์เนี่ยมาร่วมไลฟ์กับทางทีมของ Toyota Motor นะครับแล้วก็พี่โอ๊ตปราโมทนะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางให้ความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ